สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านครับ ตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับรายการเสียงตามสายประจำวันพุธที่ หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก รายการที่จะนำเรื่องราวและสาระน่ารู้มาฝากทุกท่านนะครับ ศูนย์ข้อมูลข่าวสารทางราชการงานประชาสัมพันธ์สำนักปลัด องค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละ รายการเสียงตามสายออกอากาศผ่านทางหอกระจายข่าวเป็นประจำนะครับ ทุกวันจันทร์ วันพุธ และวันศุกร์ เวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับและท่านผู้ฟังทุกท่านยังสามารถติดตามรับฟังย้อนหลังได้ผ่านช่องทาง YouTube ชื่อช่ององค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละ วันนี้นะครับทุกท่านอยู่กับกระผมนายวิกันทกาศนักประชาสัมพันธ์ พิธีกรผู้ดำเนินรายการครับ
และดิฉัน นางสาวพิญญพัฒน์จองคำ คนงาน พิธีกรผู้ดำเนินรายการร่วมในวันนี้ค่ะ ช่วงข่าวกิจกรรมขององค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละ องค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละ เข้าร่วมกิจกรรมเนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร วันชาติ และวันพ่อแห่งชาติในวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีกิจกรรมในวันอังคารที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ณ อาคารอเนกประสงค์โรงเรียนชุมชนบ้านแม่ต้าราษฎรบำรุง อำเภอท่าสองยาง จังหวัดตาก นายพิสิทธิ์ มลาเจริญพร นายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละ นายทวีศักดิ์คำกว้าง รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละ พร้อมด้วยข้าราชการและพนักงานกองช่าง กองสวัสดิการ กองคลัง กองสาธารณสุข เข้าร่วมกิจกรรมเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร วันชาติ และวันพ่อแห่งชาติในวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีกิจกรรมและพิธีวางพานพุ่มดอกไม้ พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ หน่วยงานรัฐวิสาหกิจ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ภาคเอกชน ภาคประชาชน เข้าร่วมพิธีดังกล่าว และในวันที่ หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กองช่าง ตัดหญ้าปรับปรุงเส้นทางปากทาง หนึ่งศูนย์ห้า ทางเข้ากามาพาโดค่ะ
ช่วงต่อไปนะครับเป็นช่วงสาระน่ารู้สำหรับสาระน่ารู้วันนี้นะครับ กรมควบคุมโรคเตือนควันบุหรี่ไฟฟ้า เสี่ยงป่วย โรคหลอดลมอักเสบสูงถึง สาม เท่า นายแพทย์ธงชัยกิรติหัตถยากร รักษาราชการแทนอธิบดีกรมควบคุมโรค กล่าวว่าการได้รับควันจากบุหรี่ไฟฟ้า นอกจากจะเกิดผลเสียต่อร่างกายของผู้สูบ แล้วยังส่งผลอันตรายต่อคนรอบข้าง รวมถึงการฝ่าฝืนสูบบุหรี่ไฟฟ้าในสถานที่สาธารณะยังเป็นการฝ่าฝืนกฎหมายควบคุมยาสูบ โทษปรับสูงสุด ห้าหมื่น บาท นายแพทย์ธงชัยยังกล่าวอีกว่า จากข้อมูลเกี่ยวกับควันบุหรี่ไฟฟ้าที่ปล่อยออกมา หรือเรียกว่าควันบุหรี่ไฟฟ้ามือสอง ภายในควันประกอบด้วยสารพิษที่อันตรายต่อร่างกายจำนวนมาก ไม่ว่าจะเป็นสารนิโคตินที่มีปริมาณสูง สารก่อมะเร็ง โลหะหนัก สารแต่งกลิ่น และรส รวมถึงสารประกอบอินทรีย์ โดยเฉพาะสารไดอะซิทิลที่มีผลกระทบต่อสุขภาพทั้งต่อผู้สูบและต่อคนใกล้ชิด นอกจากนี้มีการศึกษาย้อนหลัง ห้า ปีในรัฐแคลิฟอร์เนียประเทศสหรัฐอเมริกาพบว่าผู้ที่รับควันบุหรี่มือสองจากคนในบ้านสูบบุหรี่ไฟฟ้าจะได้รับผลกระทบต่อระบบทางเดินหายใจ จะเพิ่มความเสี่ยงเกิดอาการหายใจลำบากและหลอดเลือดลมตีบสูง สองจุดเจ็ด เท่า หายใจลำบากสูง สองจุดศูนย์ห้า เท่า และอาการหลอดลมอักเสบสูงถึง สาม เท่า นายแพทย์ธงชัยกล่าวเพิ่มเติมว่าการสูบบุหรี่ไฟฟ้าในที่สาธารณะยังมีความผิดตามพระราชบัญญัติ ควบคุมผลิตภัณฑ์ยาสูบ พอศอสองห้าหกศูนย์ โทษปรับไม่เกิน ห้าพัน บาท ฉะนั้นการสูบบุหรี่รวมถึงบุหรี่ไฟฟ้า นอกจากจะเสียสุขภาพแล้วยังเสี่ยงต่อการถูกดำเนินการทางกฎหมาย จึงขอแนะนำนักสูบควรเลิกสูบบุหรี่ไฟฟ้า เพื่อลดโอกาสเสี่ยงต่อการเกิดหลอดลมอักเสบและอาการหายใจลำบาก โดยขอรับคำปรึกษาเพื่อเลิกบุหรี่ได้ที่สถานพยาบาลใกล้บ้าน หรือขอรับคำปรึกษาที่ศูนย์บริการเลิกบุหรี่ทางโทรศัพท์แห่งชาติ โทร หนึ่งหกศูนย์ศูนย์ ฟรี หากมีข้อสงสัยสามารถสอบถามเพิ่มเติมข้อมูลได้ที่กองงานคณะกรรมการควบคุมผลิตภัณฑ์ยาสูบ กรมควบคุมโรค หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์สอง ห้าเก้าศูนย์ สามแปดศูนย์ห้า ครับ
คำแนะนำการปลูกพืชใช้น้ำน้อยหลังเก็บเกี่ยวข้าวนาปี วางแผนการผลิตให้สอดคล้องกับความต้องการของตลาด ควรเป็นพืชที่ตรงตามความต้องการของตลาด ผลผลิตที่ได้ราคาดี และมีแหล่งรับซื้อ สอง เลือกพืชที่มีความเหมาะสมกับสภาพแวดล้อมในพื้นที่ปลูก เช่น มะเขือเทศ ฟักทอง แตงโม ข้าวโพดหวาน ถั่วลิสง อายุการเก็บเกี่ยวสั้น เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ วัน เป็นพืชที่ไม่ไวต่อแสง มีความต้องการใช้น้ำต่อรอบฤดูปลูกน้อย ทนทานต่อน้ำขังช่วงเวลาหลังเก็บเกี่ยวข้าว สาม ลักษณะพื้นที่ปลูก ควรปรับพื้นที่ให้ราบ และมีความลาดเทเล็กน้อย เพื่อการระบายน้ำได้ดี และไม่มีน้ำขัง โดยเฉพาะช่วงหลังเก็บเกี่ยวข้าว มักประสบปัญหาน้ำท่วมขังในระยะแรก สี่ การเตรียมดิน ต้องคำนึงถึงความชื้นที่เหมาะสม หากเตรียมดินในช่วงที่มีความชื้นมากเกินไป ดินจะเป็นก้อนโต หากดินแห้งเกินไปจะเตรียมดินยากและไถได้ไม่ลึก ควรเตรียมดินให้ละเอียดไถลึกประมาณ แปด เซนติเมตรถึง สิบ เซนติเมตรค่ะ ห้า ช่วงเวลาปลูกคือช่วงธันวาถึงเมษา ระยะการออกดอกและติดฝักต้องไม่ตรงกับช่วงที่มีอุณหภูมิสูง เพราะจะทำให้การผสมเกสรไม่สมบูรณ์ ไม่ควรปลูกพืชตระกูลถั่วช่วงที่มีอากาศหนาว จะกระทบต่อการเจริญเติบโต หก การกำจัดวัชพืช และเตรียมเมล็ดพันธุ์ให้พร้อมก่อนปลูก คลุกเมล็ดพืชตระกูลถั่วด้วยปุ๋ยชีวภาพ เมล็ดพันธุ์ช่วยตรึงไนโตรเจน ลดการใช้ปุ๋ยไนโตรเจน หมั่นตรวจการดูแลเจริญเติบโตและศัตรูพืชในแปลง เจ็ด การให้ปุ๋ย พืชไม่ตอบสนองต่อปุ๋ย เช่น พืชตระกูลถั่ว พืชที่ตอบสนองต่อปุ๋ย เช่น พืชตระกูลถั่ว พืชที่ไม่ตอบสนองต่อปุ๋ย เช่น ข้าวโพด ฝักสด แปด การให้น้ำ ระยะเวลาแรกไม่ควรให้น้ำจนท่วมขังแปลงพืชอาจจะตายได้ ระยะถอดดอกเป็นระยะวิกฤตของพืช หากขาดน้ำผลผลิตจะลดลงอย่างมากค่ะ
ยังคงอยู่กับช่วงรายการของช่วงสาระน่ารู้นะครับ เตรียมรับมือฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า หนึ่ง ติดตามสถานการณ์คุณภาพอากาศก่อนออกจากบ้านผ่านแอปพลิเคชัน Air โฟร์ Thai สอง สำรองหน้ากากกันฝุ่น เช่นหน้ากาก เอ็น เก้าห้า กรณีไม่มีสามารถใช้หน้ากากอนามัยสองชั้น โดยใช้แนบสนิทกับใบหน้าแทนก่อนก็ได้ สาม ซ่อมแซมปิดช่องโหว่หรือรูตามขอบประตูหน้าต่างเพื่อป้องกันฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า สี่ วันที่ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เกินค่ามาตรฐาน เลี่ยงการทำกิจกรรมกลางแจ้ง เปลี่ยนมาออกกำลังกายภายในอาคารแทน ห้า ผู้ที่มีโรคประจำตัวเตรียมยาและอุปกรณ์ที่จำเป็น และปฏิบัติตามคำแนะนำแพทย์ หก ทำความสะอาดจุดที่สะสมฝุ่นภายในบ้าน เช่น ล้างแอร์ พัดลม และเครื่องฟอกอากาศ เจ็ด สังเกตอาการผิดปกติ เช่น ไอบ่อย หายใจไม่ออก เจ็บหน้าอก ใจสั่น หรือเวียนศีรษะ ให้รีบพบแพทย์ และข้อ แปด นะครับ ช่วยกันลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เช่น งดการเผาในที่โล่ง ลดการใช้รถที่ปล่อยควันดำ ร่วมกันปลูกต้นไม้เพื่อช่วยดักฝุ่นละอองครับ
จากกรณีที่ธกสมีการจ่ายเงินช่วยชาวนา ไร่ละ หนึ่งพัน บาท ในโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบหกทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน ถึง สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไปนั้น ทางด้านธกสเปิดเผยว่า ตอนนี้ทางธนาคารทยอยโอนเงินช่วยเหลือเกษตรกรโครงการไร่ละ หนึ่งพัน บาท ไปยังภาคต่างๆ ครบทุกภาคตามรายชื่อที่ได้รับแล้ว ยอดโอนทั้งสิ้น สามจุดแปด ล้านครัวเรือน จำนวนเงิน สี่จุดสี่สี่ หมื่นล้านบาท มีการโอนไม่สำเร็จ สองร้อยหกสิบเอ็ด ครัวเรือน ประมาณ สาม ล้านบาท เนื่องจากเป็นบัญชีที่ถูกแจ้งปิดแล้ว บางบัญชีก็ถูกอายัด บางบัญชีไม่มีความเคลื่อนไหวมานานจึงถูกยกเลิกไป อย่างไรก็ตาม การโอนเงินช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวในครั้งนี้ มีเป้าหมายเกษตรกรที่ได้รับผลประโยชน์ สี่จุดหกแปด ล้านครัวเรือน วงเงิน ห้าจุดสี่สาม หมื่นล้านบาท และยังมีเกษตรกรอีก แปดแสน ครัวเรือนที่อยู่กระบวนการเตรียมโอนเงิน เพราะต้องรอข้อมูลการลงทะเบียนของเกษตรกรผู้ปลูกข้าวจากกรมส่งเสริมการเกษตรเพิ่มเติม ส่วนกรณีที่พบว่าชื่อที่ขึ้นทะเบียนไม่ตรงกับบัญชี หรือบัญชีเงินฝากไม่มีความเคลื่อนไหว ปกปิดหรือถูกอายัด รวมถึงสถานะผู้ได้รับสิทธิ์เมื่อตรวจสอบว่าเสียชีวิต ต้องมีการปรับเปลี่ยนผู้ได้รับผลประโยชน์ วิธีตรวจสอบการได้รับสิทธิ์ ตรวจสอบผลโอนเงินจากแอปพลิเคชัน บี เอ เอ ซี Mobile ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีข้อความแจ้งเตือนเข้าบัญชีผ่านทาง ไลน์ บี เอ เอ ซี Family ส่วนเกษตรกรที่ได้ขึ้นทะเบียนกับกรมส่งเสริมการเกษตรแล้ว ธกส.จะเร่งตรวจสอบข้อมูล และโอนเงินให้เกษตรกรตามลำดับถัดไปภายใน สาม วันทำการ ตั้งแต่ตอนนี้ถึงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ
สาระน่ารู้เรื่องถัดไปนะครับ มาฟัง สี่ เหตุผลดีๆว่าทำไมควรฝากท้องเร็ว หนึ่ง เพื่อประเมินความเสี่ยงหรือภาวะแทรกซ้อนของโรคอื่นๆขณะตั้งครรภ์ สอง เพื่อตรวจหาโรคทางพันธุกรรม โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ของหญิงตั้งครรภ์และคู่ สาม เพื่อตรวจหาความผิดปกติและความพิการแต่กำเนิดของทารกในครรภ์ และ สี่ เพื่อรับบริการฝากครรภ์และวางแผนการคลอดโดยแพทย์และบุคลากรสาธารณสุข ควรฝากครรภ์ก่อนอายุครรภ์ สิบสอง สัปดาห์หรือทันทีเมื่อทราบว่าตั้งครรภ์ครับ จบลงไปแล้วนะครับกับรายการเสียงตามสายของวันนี้นะครับ ท่านผู้ฟังทุกท่านสามารถติดตามข่าวสารต่างๆขององค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท แม่หละ ดอท จีโอ ดอท ทีเอช หรือทางเพจ Facebook อบต.แม่หละ และสามารถติดต่อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ สาม ศูนย์ ห้า เจ็ด เก้า หรือทางไปรษณีย์อิเล็กทรอนิกส์ขององค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละ สารบัญ underscore ตาก แอท แม่หละ ดอท จีโอ ดอท ทีเอช ครับ
สำหรับวันนี้การประชาสัมพันธ์เสียงตามสายศูนย์ข้อมูลข่าวสารทางราชการขององค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ มาพบกันใหม่ได้อีกครั้งกับศูนย์ข้อมูลข่าวสารทางราชการ ที่จะนำเรื่องราวและสาระน่ารู้ให้ชาวตำบลแม่หละได้รับทราบกัน ด้วยความปรารถนาดีจากผู้บริหาร นำทีมโดยนายพิสิทธิ์มะแหละเจริญพร นายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับฟังนะคะหวังเป็นอย่างยิ่งว่าข้อมูลต่างๆจะเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนของเรา ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ